ในปี หนึ่งเก้าสามเก้า เนี่ยครับตัวกองทัพนาซีเยอรมันเนี่ยเข้าไปบุกโปแลนด์เนาะ ซึ่งคราวนี้ตัวของ ฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษเนี่ยก็เลยประกาศสงครามกับ เยอรมันนะครับทำให้ตอนนั้นอ่ะ อังกฤษที่เป็นเกาะเนี่ยก็เลยส่งทหาร ไปช่วยฝรั่งเศสเนาะฝรั่งเศสนี่ก็อยู่ติดกับเยอรมันใช่ไหมมีอะไรเยอรมันก็จะบุกฝรั่งเศสก่อน ดังนั้นอังกฤษที่เป็นพันธมิตรกับ กองทัพฝรั่งเศสเนี่ยก็เลยส่งทหารเข้าไปช่วยก็น่าจะไปประจำอยู่แถวๆชายแดนเบลเยียมชายแดนเยอรมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับกระจายกระจายกันไปคราวนี้ก็เลยเป็นที่มานะว่าทำไมถึงมีทหารอังกฤษอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็พอรบกันไปรบกันมาปุ๊บ คือเยอรมันตอนนั้นก็เก่งอ่ะค่อนข้างที่จะพีคอะไรเงี้ยนะครับก็ ตีกองทัพสัมพันธมิตรแตกมาเรื่อยๆแหละจนในที่สุดอ่ะ ก็ก็มาจนมุมกันอยู่ที่ ดันเคิร์กนะครับ ซึ่งตอนนั้นลอร์ดกอดเนาะที่เป็นผู้บัญชาการกองกำลัง บี อี เอฟ นะครับ บี อี เอฟ เนี่ยคือ British Expeditionary Force นะครับก็คือเป็นชื่อย่อๆของ หน่วยทหารอังกฤษที่ถูกส่งไปแหละนะครับผมลอร์ดกอดก็บอกเฮ้ยไม่ไหวแล้วเชอร์ชิลอะไรเงี้ยต้อง ต้องอพยพกลับแล้วแหละคือสู้ไม่ได้นะครับคือไปป้องกันกลับไปป้องกันเกาะอังกฤษดีกว่านะเพราะว่ายังไงถ้าเยอรมันยึดยุโรปได้ทั้งหมดอะไรเงี้ยเป้าหมายต่อไปอ่ะก็คือก็คืออ่าอังกฤษแน่นอนนะครับ เชอร์ชิลก็อ่าโอเคนะครับก็ คุยกันก็ตกลงให้อพยพแล้วแหละก็หวังว่าจะช่วยได้ประมาณ สองหมื่น คนนะครับแต่ว่าไปไปมาๆช่วยได้ถึงประมาณ สามแสนสามหมื่นแปดพัน แล้วก็จำนวนนั้นอ่ะมีทหารฝรั่งเศสปะปนอยู่ด้วยนะครับ อืมตอนนั้นก็เป็นที่ถกเถียงกันแหละว่าเออกองทัพเยอรมันเข้ามาจนต้อนทหาร เอ่อของสัมพันธมิตรอ่ะให้จนมุมขนาดนั้นแล้วทำไมไม่บดขยี้ต่อนะครับคือ คือมันก็มีหลายหลายสาเหตุหลายข้อสันนิษฐานนะครับเขาบอกว่า ฮิตเลอร์สั่งให้หยุดพวก ทหารราบแหละพวกรถถังทหารราบอะไรเงี้ยสั่งให้หยุดไว้แล้วก็ ให้ลูฟวัฟเฟิลหรือว่ากองกองทัพอากาศเยอรมันนะครับนำโดยแฮร์มันเกอริงอ่ะเป็นคนโจมตีแทนเพราะว่า เขาบอกว่าเนี่ย ตัวเกอริงอ่ะ รับปากฮิตเลอร์ว่าเอ้ยจัดการได้พวกนี้เดี๋ยวจัดการเองไม่ต้องให้ทหารราบเข้าไปบุกหรอก เอออะไรประมาณเนี้ย อีกกระแสหนึ่งเขาบอกว่าฮิตเลอร์สั่งให้หยุดเพราะว่าเพราะว่าเหมือนกลัวครับกลัวแบบโดน ฝ่ายสัมพันธมิตรโต้กลับอะไรเงี้ย เออเพราะว่าเคยเจอมาแล้วนะเคยเจอมาแล้วอะไรเงี้ยก็เลยกลัวนะครับก็เลย ก็เลยให้ให้กองทัพอากาศ เอ่อโจมตีดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ อืม คราวนี้มันก็มีข้อถกเถียงอีกอีกข้อหนึ่งเนาะเวลาใครดูหนังเรื่องดันเคิร์กอะไรเงี้ยก็จะเห็น ทหารที่อยู่บนชายหาดอะไรเงี้ยแบบด่ากองทัพอากาศ เอ่อของอังกฤษนะครับ หรือว่า Royal Air Force หรือชื่อย่อๆคือ อาร์ เอ เอฟ อะเนาะ ก็คือด่าว่า เออเนี่ยกองทัพอากาศไปไหนอะไรเงี้ย โดนเครื่องบินทิ้งระเบิดเยอรมันมาบอมที่ชายหาดดันเคิร์กเงี้ย ก็ไม่มาช่วยอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้ว อาร์ เอ เอฟ หรือว่า Royal Air Force กองทัพอากาศอังกฤษนะครับ รบหนักมากเนาะ แต่ area ที่รบกันนะครับ area ที่เกิด dogfight หรือว่าตะลุมบอนทางอากาศกันอะ คือมันไม่อยู่ไม่ได้อยู่ตรงชายหาดดันเคิร์กตรงนั้นไง คือเขารบตรงอื่นอะตรงที่ทหารที่อยู่บนชายหาดไม่เห็นนะ ทหารตรงนั้นก็เลยคิดว่า เอ้ย กองทัพอากาศไม่ช่วยจริงๆ ช่วยเยอะมากนะครับ ช่วยไปยิงเครื่องบินทิ้งระเบิดก่อนที่จะมาถึงชายหาดดันเคิร์ก ไปยิงเครื่องบินขับไล่ก่อนที่จะมาถึงดันเคิร์ก ก่อนที่จะมาทิ้งระเบิดใส่ทหารบนชายหาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสียเครื่องบินไปเป็นร้อยๆลำนะนะครับ ก็กว่าคนยุคนั้นจะรู้ก็ผ่านไปประมาณปีสองปีแล้วมั้งว่าเออกองทัพอากาศก็คือไม่ได้อยู่นิ่งนะอะไรเงี้ย คือเขาสู้อยู่นอกโซนอพยพอะนอกโซนที่แบบเขา อ่าขึ้นเรือไปไปช่องแคบโดเวอร์นะครับ ช่องแคบโดเวอร์ก็คือเป็นฝั่งตรงข้ามดันเคิร์กอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละนะครับ